มีเรื่องราวน่ารักน่ารักมาเล่าให้ฟังค่ะ เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมา เมื่อวันพฤหัสบดีที่ เก้า มกราคม ทางบริษัท Metro System Corporation จำกัดมหาชน หรือ MSC นำโดยคุณทิตาภาผ่องสุขสกุล และคุณสุกัญญาวิมลเศรษฐ์พร้อมด้วยทีมงาน ซี เอส อาร์ ได้เดินทางไปมอบของขวัญ และส่งมอบความสุขให้กับน้องๆนักเรียนค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ ทาง MSC เขาได้ขยายขอบเขตการแบ่งปันความสุขให้กว้างขึ้น โดยไปเยี่ยมน้องๆถึง สี่ โรงเรียน ทั้งในชุมชนโดยรอบและนอกเขตพื้นที่เลยค่ะ ได้แก่ โรงเรียนสุเหร่าจระเข้ขบ กุลางกูลอุปถัมภ์ โรงเรียนคลองมะขามเทศ โรงเรียนคอชเผือกอนุสรณ์และโรงเรียนคลองกระแชงเตย บรรยากาศการส่งมอบของขวัญในวันนั้น เต็มไปด้วยความสนุกสนานมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่ามีแต่รอยยิ้มแห่งความสุขจากทั้งพี่ๆผู้ให้และน้องๆผู้รับเลยทีเดียว ซึ่งกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายด้าน ซี เอส อาร์ ที่ทางบริษัทยึดถือปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องค่ะ